พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพเป็นคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรใจเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศลสามคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือพระประหลัดจักรทิพย์อภิยาโนพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริจาคปัจจัยค่าอาหารเจระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองหมื่น บาท คณะที่สองก็คือคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีนางสาวโชติสาชัยยันบูรณ์ พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์พระสิริชัยพัตโก บริจาคปัจจัยเป็นค่าอาหารเจทุกวันตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คณะที่สามก็คือพระอ่องคำสุเมโทนิสิตระดับปริญญาโทของ วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติสาขา สันติศึกษา จากเมืองเชียงตุงวันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดของพระอ่องคำสุเมโท บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร สามพัน บาท Uh, today, uh, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have three group of the supporter. The first group is Prapalachakti Abhiyano the Dhammatuta going overseas, class thirty-eight, two thousand twenty-four. Donate for vegetarian uh, from the month of May up to the month of August two thousand twenty-four, twenty thousand baht. The second group is คุณแม่ผ่องศรี Miss สิทธิพัฒนศรี Miss โชติสาชัยยันบุญ and the Admiral สุชาวตีจาตุวัฒน์ and พระสิริชัยพัตโก Uh, regularly support us every month. Today, uh, donate fourteen thousand baht for uh, the lunch, for the lunch uh, from uh, in, in the month of June two thousand twenty-four. The third group is Phra Noong Kham Sumetho, the uh, student of International Buddhist Studies College, majoring in peace study from Chiang Tung, Myanmar. Today, on a special occasion of his birthday, donates three thousand baht to provide the lunch for us. From now on, concentrate our mind to create the blessing today all in Pali language together. ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะตา มณิโชติรโส ยะตา
สัพพิติโย
วิวันจันโตสัพพะโร
วิ
โค วินัสสตุมันเตบวันวันตราย สุขี
สุขี
ติกายุโกบวันสัพ พิติโย วิวัจจันตุสัพพะโล โก วินัสสตุมันเตบวันวันตรายโย สุขีติ
กาย
ยุโกบวันสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โก วินัสสตุมัน
วัน
วันตรายโย สุขีติ กายโย บวะอภิวันตนาเส เลสเนจัง
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา